สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้ หลายๆคนอยากจะขออัปเดตในเรื่องของเงินบุญนะคะ คือรอเงินบุญกันใจจดใจจ่อมากมากเลย เงินบุญจริงๆแม่หมอมองว่ามันก็คือเงินโครงการเนาะ เงินที่ทำก็คือเงิน QFS อะค่ะ เงิน QFS ถ้าคุณอยากรู้เงิน QFS คืออะไร คุณก็ไป search ในอินเทอร์เน็ต ค้นหาใน TikTok ค้นหาใน Google มันมีข่าวสารที่คุณดูเยอะแยะเลยนะคะ คุณก็สามารถที่จะไปค้นดูได้เนาะ เรามาดูกันดีกว่าเงินบุญที่หลายๆคนลงทุนไปเนี่ย จะได้หรือเปล่าในปีนี้ ต้องบอกไว้ก่อนนะเงินบุญเนี่ย มันมีทั้งสายจริงและสายหลอกนะ สายหลอกเนี่ยมันเยอะเยอะกว่าสายจริง100% น่ะ 95% น่ะสายหลอกไปละ 5% เนี่ยสายจริง เปอร์เซ็นต์ของ 95% ซึ่งมันเยอะมากอ่ะ ดังนั้นอ่ะคนที่จะถูกหลอกในทั่วประเทศเนี่ยคือมันเยอะมากๆ เวลาที่คุณจะไปเล่นเงินบุญกับใครเนี่ยคุณดูให้มันชัดเจนก่อนนะคะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะเงินบุญในปีนี้จะสำเร็จสมดังใจหวังไหมมันจะออกได้หรือเปล่า จะออกจะออกก็ไม่ออก จะออกจะออกก็ไม่ออก จะออกแล้วพรุ่งนี้ก็ไม่ออก จะออกแล้วมะรืนนี้ก็ไม่ออกนะ ดูสิKnight of Swords เป็นการดูแบบทั่วๆไปนะคะ ดังนั้นฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงนะ Knight of Swords King of Wands เอ้า สี่เหรียญมันยังมีการ กักเงินเอาไว้อยู่ <laughs> กักเงินเอาไว้อยู่ ยังมีการเหมือนกับ คือเงินเนี้ยมันเป็นเงินระดับทั่วโลกเนาะ ดังนั้นเวลาที่มันจะออกมันไม่ได้ออกง่ายๆ คุณคิดถึงว่าเวลาคุณไปทำธุรกรรมธนาคาร ธนาคารหรือว่าคุณจะไปเบิกเงินประกันสังคม เบิกเงินอะไรก็แล้วแต่กว่าจะได้ขั้นตอนในการเบิกเงินออกมาเนี่ยบางทีเป็นเดือนเนาะแค่เงินแค่1,000 2,000ก็แล้วแต่ยังใช้เวลานานนานอันนี้เงินระดับแบบไม่รู้กี่ล้านล้านนะคุณ ทีนี้เงินมันที่ออกมาขั้นตอนมันก็เยอะ คณะกรรมการมันก็แยะ คนได้ส่วนคนมีส่วนได้นะมันก็เยอะ แต่ละขั้นแต่ละตอนมันก็มีกรรมการมีคนในการคุมในการเซ็นในการเซ็นเงินออกอ่ะ ดังนั้น มันเหมือนกับว่าเงินอ่ะมันมีอยู่แหละ แต่มันยังเหมือนกับมีการกักเงินเอาไว้อยู่อ่ะไม่ยอมที่จะปล่อยอ่ะจริงๆมันควรจะปล่อยได้แล้วเนาะ แต่มันไม่ยอมปล่อยก็ไม่รู้ว่า มันติดขัดที่ใคร ติดขัดอะไรทำไมมันถึงไม่ยอมออกสักทีแล้วมันทำให้ประชาชนที่เดือดร้อนและต้องการเงินตัวเนี้ยมันไม่ได้สักทีมันนำไปสู่ความไม่พึงพอใจของผู้คน แต่ส่วนหนึ่งเขาบอกว่าคุณต้องระวังสายหลอกด้วยนะคะสายหลอกมันมีเยอะ มากๆเขากำลังเร่งทำงานกันอยู่ค่ะ ถ้าตามหน้าไพ่กำลังเร่งทำงานกันอยู่นะคะในเรื่องของเงินบุญ กำลังเร่งทำงานกันอยู่หูห้าดาบมาเลย 7ถ้วย Knight of Wands มันยังจะต้องมีการเขาเรียกว่าประชุมเหรอ ประชุม ประชุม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  ขั้นตอนต่างๆของกลุ่มคณะกรรมการอะไรของเขาอีกอะค่ะอีกเยอะอีกแยะนะคะ คนประชุมก็ต้องเดินทางไปไปมาๆในการประชุมอีกเยอะคือมันเป็นกลุ่มขนาดใหญ่ต้องบอกว่าระดับทั่วโลกระดับ world เลยนะ เด็กถือเหรียญ มันจะมีการปล่อยเงินตัวแรกที่เป็นเงินตัวเล็กออกก่อนค่ะ เงินตัวเล็กออกก่อนนะในปีนี้จะออกลำดับแรกเลยคือเงินตัวเล็ก เด็กถือเหรียญ ตัวเงินบุญมันไม่ได้มีแค่ก้อนเดียวนะมันไม่ได้มีแค่ก้อนเดียวมันก็มีหลากหลายก้อนอยู่อะค่ะถ้าตีไปเนี่ยมันก็มีหลากหลายก้อนแต่ว่าเขาจะต้องมีการประชุมหารือแล้วก็เจรจาตกลงผลประโยชน์แต่ละภาคแต่ละส่วนแต่ละคนแต่ละกลุ่มให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะเมื่อมันเรียบร้อยเสร็จแล้วทำให้หมอมองว่าในปีเนี้ย เงินก้อนแรกจะออกนะคะก้อนแรกนี่อันนี้ ระดับภาคประชาชนอาจจะยังไม่ถึงหรือเปล่า เดี๋ยวตีให้เป็น 1-3 เดือนนี้ก่อนไหม 1-3 เดือนนี้ถ้าเป็นก้อนแรกก้อนต่อไป Knight of Pentacles จะทยอยออกมาก้อนกลาง ก็จะทยอยไหลออกมานะคะถ้ามองว่า มันจะได้ไหม10ถ้วยประสบความสำเร็จแสดงว่าเงินบุญในปีนี้จะต้องออก เหมือนแม่หมอจะเคยลงคลิปไปครั้งหนึ่งเนาะว่าในปีนี้เงินมันน่าจะออกได้ ออกได้ถ้าตามหน้าไพ่เหมือนกับว่าที่สุดแล้วอะ หลังจากที่เขา คือมันก็เข้าใจว่ามีผลประโยชน์แต่ละกลุ่มแต่ละก้อนอยู่เมื่อเขาได้เจรจาตกลงเซ็นสัญญาผ่านการอนุมัติผ่านการตรวจสอบของคณะกรรมการแต่ละจุดแต่ละฝ่ายแต่ละที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย การเงินมันจะออกได้แต่ว่ามันจะทยอยออกกลุ่มก้อนแรกก่อนที่ก้อนไม่ใหญ่มากหลังจากนั้นก็จะทยอยเป็นก้อนต่อไปนะคะก็ต้องดูว่า เงินที่คุณเล่นเนี่ยคุณเล่นในกลุ่มก้อนไหนนะคะอยู่กลุ่มก้อนไหน มันจะทยอยไปอะค่ะทีละก้อนทีละก้อนที่สุดแล้ว10ถ้วยแม่หมอมองว่า มันจะออกได้จนหมดอะค่ะออกได้จนหมดถ้าคุณเป็นสายจริง10ถ้วยคุณจะได้รับเงินนั้นๆแต่ถ้าคุณเป็นสายหลอก มันก็จะเป็น3ดาบนะคุณก็จะไม่ได้ตังค์ ดังนั้นก็ไปเช็คไปเช็คยังไงล่ะอย่างน้อยคุณก็เวลาที่คุณส่งเงินนะคะมันต้องมีหลักฐานอะไรให้คุณเห็นนะคะว่าส่งไปหาใครมีขั้นตอนการดำเนินเงินเป็นดำเนินงานเป็นยังไงต่อคือต้องมีการชี้แจงของคุณในแต่ละรอบแต่ละขั้นตอนของการทำงานอะ ไม่ใช่ให้ส่งส่งส่งไปแล้วก็จบอะค่ะคุณอันนี้เข้าใจเนาะเหมือนกับเราโอนเงินอะเราก็ยังมีหลักฐานธุรกรรมการโอนเงินแต่ละรอบแต่ละครั้งโอนให้ใครโอนขั้นตอนไหนทำอะไรถูกไหมคะมันจะต้องมีอะไรที่สามารถเป็นรูปธรรมให้คุณเห็นได้ไม่ว่าจะเป็นเอกสารไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียงไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนาะคือมันควรจะต้องมีเอกสารให้คุณเห็นได้นะคะ แล้วคุณก็ควรที่จะรู้ว่าหัวสายของคุณน่ะคือใคร <laughs> คือใครสามารถตรวจสอบหัวสายคุณได้นะไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้หรอกว่าเป็นใครอะไรยังไงอ่ะเอาเป็นว่าถ้าตามหน้าไพ่แม่หมอน่ะเงินบุญมันจะออกได้นะไพ่มีอะไรอยากจะบอกอีกสักใบสองใบไหมเอ่ย จะออกได้แต่หลายๆคนจะชัยโยโหหิ้วนะหลายๆคนจะชัยโยโหหิ้วเลย ส่งมาตั้งนานหลายๆคนกว่าจะถึงวันเนี้ยคุณรู้สึกเซ็งและท้อแท้สิ้นหวังมากเลยเนาะคือเหนื่อยกับการจ่ายเงินทุกๆวันใช่ไหมคะ แต่ก็อย่างที่บอกถ้าคุณเป็นสายหลอกก็ไปรวมทีมแท็กทีมแล้วก็ฟ้องนะคะต้องฟ้องอย่างเดียว คือก็ฟ้องใครไม่รู้คุณก็ไปฟ้องหัวสายของคุณนะคะ 7ไม้เท้า9ถ้วยตอนนี้เขาพยายามที่จะออกแล้วนะคะ The Death จบ The Death 10เหรียญจบกระบวนการขั้นตอนในการทำงานแล้วถ้ามองถึงเรื่องของ QFS แม่หมอคิดว่าการรัน QFS ตรงนั้นอ่ะมันน่าจะทำระบบมันน่าจะเสร็จแล้วนะคะพอระบบไอตัวข้างบนเสร็จไอข้างล่างอ่ะตัวข้างล่างที่เกี่ยวกับคณะกรรมการในการปล่อยเงินนะมันก็เริ่มจะไหลลงมาแล้วเนาะ10เหรียญนะที่สุดแล้วเหมือนกับขั้นตอนมันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะในปีนี้ยังไงยังไงแม่หมอก็มองว่ามันจะออกแล้วก็จะได้เงินใครที่รอเงินบุญเพื่อไปทำงาน หลายๆคนนะที่เป็นคนขององค์เทพที่เป็นคนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็รอเงินตัวนี้อยู่เหมือนกันเพื่อไปทำงานบางอย่างอ่ะ คุณจะได้ทำนะคะจะได้สุขสมหวังเนาะโอเคก็ ยินดีสุขสมกับคุณล่วงหน้านะคะสำหรับคนที่เป็นสายจริงนะไม่ใช่สายหลอกคุณมีเกณฑ์จะได้รับเงินบุญในปีนี้นะคะอยู่ที่ว่าคุณอยู่ในกลุ่มก้อนไหนนะคะมันมีหลายกลุ่มก้อนก้อนเล็กก้อนกลางก้อนใหญ่ก้อนไหนก็แล้วแต่คุณก็ไปเช็คเอากันเอาเองเนาะ อ่ะตามนี้ค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ